พี่เอกว่ามาจีบส้มพันธินีหรือเปล่าคะ
ไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบเหมือนกับว่า วันที่นี่เนี่ยอยู่ห่างจากบ้านผมประมาณ30 เมตรได้แล้วก็ ผมเดินมาซื้อของแล้วก็เผอิญว่ามาบุญครองกับธนชาติเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะครับก็เลยได้สติกเกอร์แล้วเข้างานมาด้วยแล้วก็ได้เจอน้องส้มครับ
หลายคนมองว่าเหมือนเรามาดูแลส้มมาตามดูแล
ไม่นะครับถ้ามาดูแลน่าจะแต่งตัว เหมือนอ่านข่าวมากกว่านี้นะฮะ
กลัวเป็นข่าวไงคะก็เลยแต่งตัวธรรมดา
จริงๆจริงๆวันนี้เป็นวันแรกในชีวิตที่ได้เห็นน้องส้มเลยนะฮะในชีวิตเลยนะครับ
ถูกอกถูกใจไหม
เป็นเยาวชนที่เป็นเหมือนกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรฮะเยาวชนน่าจะเป็นแบบอย่างเพราะว่าเรียนก็เก่งนะครับเกียรตินิยมแล้วก็ ทำธุรกิจของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ ผมว่าเป็นสิ่งที่เยาวชนน่าเป็นแบบอย่างมากครับ
แล้วก่อนหน้านี้รู้จักน้องส้มมายังไง
ก่อนหน้านี้รู้จักยังไงเหมือนกับนักข่าวช่อง บันเทิง INN ดาราเดลี่รู้จักกันไหมครับ ก็เหมือน
ตามสื่อ
ใช่ครับรู้จักตามสื่อครับเพียงแต่ว่าผมเป็นผู้ประกาศข่าวครับแล้วก็เห็นน้องส้ม นักแสดงก็คือเหมือนกับรู้จักกันเพราะว่าเป็นสื่อเหมือนกัน
แต่เหมือนเราได้ติดตามส้มทาง Facebook หรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับพี่
โอ้ยอยู่นี้เขาก็ Facebook Instagram Twitter มีกันทุกคนนะครับผมก็ดูข่าวดาราบ้างเหมือนกันฮะ
รู้สึกยังไงบ้างที่เหมือนแบบคนมองว่าเรากำลังจะตามจีบส้มอยู่กำลังจะมา
มี
ขายขนมจีบ
เรื่องอย่างนั้นด้วยเหรอครับ ไม่เคยโดนคำถามนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะ ผมคิดว่าคงดูเป็นเรื่อง เพื่อนเจอเพื่อนมากกว่านะครับเหมือนกับว่า ดาราเดลี่มาเจอกับ Channel S มาเจอกับซุปเปอร์บันเทิงมาเจอกับ INN มาเจอกับเหมือนกับเพื่อนมาเจอเหมือนกับเคยรู้จักกันผ่านสื่อฮะแล้วก็วันนี้มาเจอกันตัวจริงมากกว่า
ในระยะเวลาภายภาคหน้าจะมีโอกาสความเป็นไปได้ไหมพี่ที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์จากพี่น้องคนรู้จักหรือว่าจะ
ครับ ในระยะเวลาภายภาคหน้ามีสิทธิ์ที่จะมีการพัฒนาได้หรือเปล่า ต้องอีก5 เดือนมาเรามาสัมภาษณ์ดูอีกทีไหมฮะ
ประมาณ5 เดือน
ใช่ครับ
แสดงว่าก็ต้องศึกษาดูใจใน5 เดือนนี้
คนเราเป็นเพื่อนกันได้นะครับ ประมาณนั้นมากกว่าฮะ
น้องเขาเขินอายที่จะตอบถึงพี่เลยเมื่อกี้
อ๋อน้อง ดูเขินผมก็เขินนะครับ คือ ปกติชินกับการสัมภาษณ์คนแต่ว่าพอมาโดนสัมภาษณ์ผมก็เขินเหมือนกันแล้วก็จริงๆวันนี้เป็นวันแรกที่ได้เห็นตัวเป็นๆด้วยซ้ำไปนะครับ ดูดีครับเป็นคนดูดีมาก
สเปคไหมครับ
โอ้ผมมีสเปคหลายแบบมากนะครับ มีวันนี้ที่เดินขึ้นไปบนเวทีนี่คือมีสเปคผมหลายคนมากนะฮะประมาณนั้นนั่นเองครับ
ได้คุยกับส้มบ้างไหมคะ
มีคุยบ้างหรือเปล่าก็ มีบอกทางมาว่ามาเดอะไนน์มายังไงเพราะว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยผมต้องเข้าไปช่อง7ผมก็เลยโทรไปถามน้องส้มว่าทางไปยังไง
นอกจากถามทางแล้วถามอะไรอีก
ถามไทม์แล้วถามอันนี้รู้สึกตอนนั้นถามผ่านทาง โซเชียลมีเดียไปว่าครีมน้องส้มนี่ดีจริงเหรอ ประมาณนี้ครับ
และก็ไลน์ของ
ไม่มีไลน์ครับ ก็มีเบอร์มีเบอร์
แสดงว่าโทรคุยทุกวันใช่ไหมคะ
ไม่โทรคุยกันทุกวันหรือเปล่าไม่ใช่ครับ ไม่ใช่วันเว้นวันนะจริงๆจริงๆรู้จักมันนะไม่จริงๆรู้จักกันมาแบบนานคือเหมือนเห็นตามสื่อกันมานานแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกในชีวิตที่ได้เจอตัวเป็นๆ
ตอนที่มีเบอร์นี่มีมานานหรือยังคะ
มีเบอร์มีมานานหรือยัง สักพักแล้วครับประมาณสัก3 เดือนได้ครับ3 เดือน ได้เบอร์ได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะว่าผมต้องไปยื่นเอกสารที่ช่อง7ครับก็เลย ถามเขาผ่านทาง Facebook ว่าน้องส้มครับพี่มีเรื่องรบกวนจะถามว่าจะไปช่อง7ไปยังไงแล้วการพิมพ์ข้อความบอกกันคงไม่ได้ฮะ
ก็มีหลายคน
รู้จักคนเดียวไงครับ
ย้ำสถานะตอนนี้นะครับพี่เป็นอะไรกันเป็นพี่น้อง
ย้ำสถานะตอนนี้ระหว่างผมกับน้องส้มใช่ไหมครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับ อะไรนะครับ
5 เดือนให้อัปเดต
เหลืออีก6 เดือนน่าจะบอกได้นะครับ ประมาณนั้นแต่ว่าผมว่าการเป็นเพื่อนกันมันดีนะฮะ ประมาณนี้นี่เอง